สวัสดีครับ Mercedes-By Amnat ครับ วันนี้ผมมีโอกาสดีนะครับ คือมีลูกค้าจะลอง GLS 350D นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะขับไปให้ลูกค้าลองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองทำทดลองขับเป็นรีวิวนะครับ ให้ดูด้วยว่าขับแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ เจ้า GLS 350D คันนี้นะครับว่าขับ feeling การขับอะไรเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ครับตอนนี้ผมก็ มาอยู่บนรถ GLS แล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับจะ เป็นการรีวิวการขับนะครับ คลิปที่ตัวรีวิวละเอียด จะเป็นรีวิวตัวรถเนี่ยได้ทำไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวลูกค้าก็ไปดูจากคลิปนั้นได้นะ คลิปนี้ผมจะพูดถึง feel การขับการนั่งแถวที่2แล้วก็แถวที่3ให้ดูนะครับ ในส่วนของการขับเนี่ยรถคันนี้คันใหญ่มากเลยนะครับ แต่พอขึ้นมาขับแล้วก็ไม่ได้รู้สึกถึงความใหญ่ที่จะแบบทำให้ขับยากอะไรนะครับ เพราะว่า รถมันตอบสนองเร็วพอสมควรเวลาอัตราเร่ง หรือว่าเวลาเราจะเปลี่ยนเลนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ค่อนข้างสบายนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่าขับรถคันใหญ่ แต่ทีนี้ตรงนี้รถจะเยอะนิดนึงนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ ที่เส้นราชพฤกษ์นะครับ ใกล้ๆกับโชว์รูม BKK นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาลองในส่วนของอัตราเร่งนะครับ ให้ดู พูดถึง feel การนั่งนิดนึง ตอนเป็นคนขับเนี่ย ถ้าขับช้าๆจะรู้สึกว่ารถมันมีการ โยกนิดนึงด้วยสไตล์รถที่เป็นรถ SUV นะครับที่สูงแล้วก็ตัวรถใหญ่นะครับแต่พอเมื่อกี้ผมได้ลองขับมาสักระยะหนึ่งแล้วก็คือพอทำความเร็วรู้สึกว่ารถมันก็จะนิ่งขึ้นนะครับ ครับแล้วก็ที่ผม เคยได้ส่งรถลูกค้าไปแล้วนะครับลูกค้าเดินทางจากเพชรบุรีนะครับไปเชียงใหม่เชียงรายนะครับเดินทางขึ้นไปที่เหนือเนี่ย ลูกค้าบอกว่าเดินทางไกลดีมากนะครับแล้วก็ไม่เหนื่อยเลยนะครับด้วยรถที่คันใหญ่แล้วลูกค้าก็ขับไปนี้โดนใบสั่งไปด้วยไม่ใช่ใบสั่งสิโดนด่านจับความเร็วเพราะว่าเผลอขับเร็วนะครับเพราะว่ารถมันนิ่งมากอย่างเงี้ยผมขับอยู่100เนี่ยแทบไม่รู้สึกเลยครับว่ารถมันวิ่งด้วยความเร็วมากนะครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวรอ รถโล่งๆนิดนึงเดี๋ยวจะลองอัตราเร่งแบบเร่งแซงอะไรอย่างเงี้ยให้ดูนะครับ ถ้ามีจังหวะแบบเร่งได้อันนี้จะเป็นการขับเพื่อทดสอบนะครับปกติผมไม่ได้เป็นคนขับรถ เร็วอยู่แล้วนะครับแต่ว่าคันนี้ขับเนี่ย100ก็ยังรู้สึกแบบนิ่ง นิ่งนะ นิ่งไหมครับน้องกาย
นิ่งเลยครับผม
นี่ตากล้องของผมนะครับ น้องกาย
ข้างหน้ารถค่อนข้างเยอะนิดนึง ครับ
เดี๋ยวอ่ะงั้นเราลองเปลี่ยนเลนนะครับนี่แซงไปนะครับ นี่ผมเปลี่ยนเลนมาเนี่ยก็ คล่องนะไม่ได้รู้สึกว่าคันใหญ่อะไรนะครับสามารถเปลี่ยนเลนเร่งแซงอะไรเงี้ยเหยียบแป๊บเดียวก็แซงผ่านมาได้นะครับก็คือถ้าลูกค้าใช้งานจริงเลยนะครับในชีวิตประจำวันน่ะเราต้องมีเร่งแซงเพื่อเปลี่ยนเลนอะไรเงี้ยอยู่แล้วนะครับ เนี่ยถือว่าคล่องนะไม่ได้รู้สึกว่าแบบคันใหญ่เทอะทะอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอัตราเร่งตอนรถโล่งๆให้ดูอีกนิดนึงนะครับ ครับตอนนี้ผมจะลองเร่งใช้งานดูนะครับแบบลูกค้าแบบว่าต้องการ ความคล่องตัวนะครับว่ารถ ไซส์ใหญ่อย่าง GLS เนี่ยจะสามารถเปลี่ยนเลนหรือเร่งแซงในพื้นที่การจราจรของกรุงเทพอย่างเงี้ยนะครับได้สะดวกแค่ไหนนะครับตอนนี้ผมขับอยู่ประมาณ100นะครับ ทีนี้ช่องซ้ายมีใช่ไหมครับเราเจอรถวิ่งขวาแช่ขวา เปิดไฟเลี้ยวนิดนึงนะครับนี่แล้วผมก็เร่งแซง โอเคเป็นไงครับ อัตราเร่งตอนนี้ขึ้นมา130นี่คันนี้เปลี่ยนเลนมาไม่เป็นไรเราวิ่งลูดไปเลยครับทางไม่ค่อยดีด้วย ดีนะ
ไม่รู้สึก
ไม่ได้รู้สึกสะเทือนเยอะนะครับเนี่ยคือ S-Class ที่เป็น SUV นะครับที่นิยามของเขาเนี่ยถือว่า ใช้ได้นะครับ130 140ก็ยังนิ่งๆอยู่ เปลี่ยนเลนก็ไม่ได้รู้สึกว่ารถคันใหญ่มากนะครับ ผมว่าคล่องเพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนเลนไปแล้วแล้วเราเร่งเนี่ยมันไม่ช้าไงครับเวลาเราเปลี่ยนเราก็เลยรู้สึกมั่นใจนะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมลองไปนั่งแถว2ให้ดูนะครับว่าความรู้สึกจะเป็นยังไงแต่ถ้าเป็นคนขับเนี่ย รับรองว่าชอบแน่นอนเนี่ยไม่อยากเปลี่ยนเลย อยากขับต่อครับสนุกมากเดี๋ยวไปลองนั่งแถว2ให้ดูครับ ครับในส่วนของที่นั่งแถว2นะครับก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวก เยอะแยะมากมายนะครับ <laughs> ก็จะมีจอนะครับสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับหรือจะเชื่อมใช้เสียบสายตรงนี้ก็ได้นะฮะ ก็จะสะดวกกับลูกค้านะครับเวลาเดินทางไกลนะครับในส่วนของจอเนี่ยถ้าต่ออินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยเราก็สามารถดู YouTube ได้นะครับเนี่ยอย่างนี้สามารถเปลี่ยนเป็นจอใหญ่นะครับก็คือเต็มจอเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเสียงเนี่ยเราสามารถ ฟังหูฟังก็ได้นะครับตอนนี้จะมีหูฟังแถมให้หรือว่าจะเอาออกของเสียงของรถได้นะครับเนี่ย อันนี้ก็สามารถ เดี๋ยวผมเลื่อนเพิ่มเสียงให้ นี่ครับ สามารถเพิ่มความเสียงดังของเสียง ออกทางรถได้เลยนะครับหรือจะออกแค่ในส่วนของหูฟังก็จะเป็นส่วนตัวนะครับนี่ แล้วก็ในส่วนของเวลานั่งนะครับที่นั่งก็สามารถปรับได้นะครับเป็นที่นั่งปรับไฟฟ้านะครับ เลื่อนถ้าเลื่อนมาสุดเลยเนี่ยโอ้โห ช่วงขานี่เหลือเยอะมากๆนะครับสำหรับลูกค้าที่นั่งด้านหลังนี่ก็จะ ได้รับความสะดวกสบายนะครับมีม่านด้วยอันนี้เปิดอยู่นะครับแต่ลองปิดนี่มีม่านบังแดดให้นะครับแล้วก็ในส่วนของช่องแอร์เนี่ยครับเราสามารถปรับจากตรงนี้ได้เลยนะครับอุณหภูมิแยกกันซ้ายขวานะครับแล้วก็ช่องลมที่ออกเนี่ยมีด้านข้างตรงนี้นะครับตรงเสาตรงนี้แล้วก็ด้านบนนะครับ ตรงนี้ให้ด้วยนะครับก็ นั่งเนี่ยรู้สึกสบายแน่นอนนะครับแล้วก็ ในขณะที่ผมนั่งอยู่เนี่ยถามว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้างอันนี้รู้สึก สบายนะครับกระจกก็ค่อนข้างบานใหญ่แล้วก็ด้านบนเนี่ยถ้าเราเปิดนะครับก็จะ ซันรูฟนี่ก็จะใหญ่มากเลยเป็นหลังคาพาโนนะครับ panoramic ก็คือยาวมาถึงด้านหลังตรงที่เรานั่งเลยนะครับตอนนี้ก็รู้สึกโล่งแบบ โล่งสบายมากๆไม่อึดอัดนะครับนั่งสบายโอ้สบายจริงๆครับ ความโยกของรถนะครับพอเป็นคนที่มานั่งหลังปกติผมจะเป็นคนนั่งหน้าตลอดขับรถแล้วหรือไม่ก็ต้องนั่งข้างหน้าเพราะจะรู้สึกมึนๆนิดนึงเวลานั่งบนรถนะครับอันนี้ก็ ถ้าขับช้ารู้สึกได้นะครับว่ามีโยกๆนิดนึงด้วยรถที่สูงนะครับเดี๋ยวจะบอกว่านิ่งมากๆเลยนี่ก็จะอวยรถเกินไปก็รู้สึกได้นะครับแต่ว่าพอมีความเร็วขึ้นมารู้สึกว่ารถมันจะแน่นขึ้นนะครับความรู้สึกนั้นก็จะหายไปนะครับแล้วถ้าลูกค้านั่งข้างหลังเนี่ย แนะนำนะครับว่า คาด belt ด้วยเมื่อกี้ไม่ได้คาดนะครับ <laughs> นี่ เรามี belt ให้นะครับด้านหลังนี่ก็คาด belt ด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ เดี๋ยว ที่นั่งตรงนี้สบายมากๆแล้วเดี๋ยวผมลองไปนั่งแถว3ที่ลูกค้าหลายคนก็จะคิดว่าเอ๊ะมันเล็กไป ใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมไปลองนั่งให้ดูนะครับ ครับสำหรับรถไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ GLS เนี่ยเวลาเรานั่งข้างหลังอยากคุยกับคนด้านหน้านะครับปวดฉี่ครับอยากเข้าห้องน้ำ พูดไปอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะครับอาจจะเปิดเพลงหรืออะไรอย่างนี้เราสามารถพูดผ่านตรงนี้ได้ครับมีไมค์ น้องกายครับปวดฉี่ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวข้างหน้าจอดให้นะครับ
พอเวลาข้างหน้าพูดมานะครับ ก็จะมาออกลำโพงตรงนี้นะครับ นี่น้องกายลองเอามือถูให้ดูนะครับ ว่านี่เสียงเขาออกจริงๆนะครับ เวลาพี่พูดไปกายได้ยินไหมเดี๋ยวลองถูให้ดูครับ
ได้ยินครับ ออกลำโพงหน้า
เห็นไหมครับ นี่ก็เป็นลูกเล่นนะครับ เรามาดูนะครับว่าข้างหลังมันมีอะไรอีกบ้างนะครับ ครับในส่วนของที่นั่งแถว3นะครับ ผมสูง168นะครับ นี่นั่งก็ เหลืออยู่นะ เหลือประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่าตัวเวลานั่งไปเนี้ยมันอาจจะไม่ได้เอนมากนะครับ ก็คือพอนั่งได้สบายระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้สบายมากนะครับ ต้องเรียนกันตรงๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีที่วางแก้วให้นะครับ แล้วก็มีช่องเสียบชาร์จโทรศัพท์เนี่ยเป็นช่อง USB Type C เนี่ย2ช่องเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็มีช่องแอร์ให้ด้วยนะครับ ก็มีลมแอร์ออกมาทำให้เรารู้สึกนั่งแล้วเราไม่ได้อึดอัด ในส่วนของกระจกด้านข้างเนี่ยก็กว้างพอสมควรนะครับ ถ้ามองออกไปข้างนอกเนี่ยก็ ค่อนข้างจะ คล้ายๆรถ เล็กๆที่เรานั่งแถว2เลยนะครับ เพราะฉะนั้นการนั่งแถว3ของ GLS เนี่ย ผมว่านั่งได้จริงนะครับ ขาเนี่ยก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ชันมากครับ เพราะว่ามันมีช่วงความสูงของตัวเบาะอยู่พอสมควร เดินทางได้ครับ นี่มี belt ด้วยนะครับ ก็สามารถคาด belt ได้นะเพื่อความปลอดภัยนะครับ สำหรับ GLS นะครับ confirm ว่านั่งได้สบายกว่า GLB นะครับ GLB ก็มี 7 ที่นั่งเหมือนกัน แต่ว่าคันนี้ เขาเรียกว่าอะไรอะเหมาะสมสมควรกับราคา ที่คุณได้จ่ายเพิ่มขึ้นมาในราคา 6,499,000 บาท ซื้อครับ GLS ถ้าคุณชอบรถ SUV นะครับ แล้วคุณได้รถที่เป็น SUV ในเขาเรียกว่าอะไรนะ S-Class ในรูปแบบของ SUV ประมาณนั้นเลยจริงๆนะครับ เดี๋ยวผม ขอปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับลูกค้านะครับ ท่านใดที่สนใจ Mercedes-Benz ทุกรุ่นนะครับ ก็โทรหาผมได้ที่เบอร์ 094-651-5697 ครับ Line ID ไก่ benz KAIBENZ นะครับ มีรถเก่ายี่ห้อไหนรุ่นไหนนะครับ อยากมา turn เป็น Mercedes-Benz คันใหม่ก็สามารถ add ไลน์ส่งมาได้นะครับ เรามีรับซื้อรับ turn ให้ด้วย เพื่อให้คุณได้เป็นเจ้าของ Mercedes-Benz คันใหม่ง่ายที่สุดนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่รับชม สวัสดีครับ